เท่านี้คุณก็จะเป็นสมาชิกกับเราแล้วนะคะ
หัวโต
ค่ะ
มาเมื่อวานนี้ดิฉันได้มีโอกาสเปิดนะคะบรรยากาศ The Comedian ขอบคุณสื่อไปเขาร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังคุณซีร่าคุณลูกกบ
ค่ะ เขาร้องคือเขาร้อง
เพราะมาก
ลูกทุ่งได้เพราะหลายคนนะทั้งผู้หญิงเองผู้ชายก็ร้องได้เพราะ
นะคะซึ่งแบบว่า คือไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมี เอฟ ซี รักขนาดนี้หน้าตาดีมีพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เก่งกันทั้งบ้านเลยกับ The Comedian
อืม
คืองานเราลูกกบได้เห็นเขาแต่งตัวมาร่วมทีมแฟนซีไหม
เห็นหมดเลยเห็นทุกคนเลยเห็นทุกคน
อ่าแต่ละคนเป็นยังไง
มาเต็ม
คือแต่คนหน้าร้านแล้วก็มาเต็มนะแล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับโหนนั่นแหละ
เอาถ่ายรูปคู่กับโหน
ขอเสี้ยวเวลาแป๊บนึงนะคะแล้วคือน้องๆก็คือต้องบอกว่ามางานทีพูลปีแรกคือน้องๆจัดเต็มเต็มที่กับเราทีมอโลฮาน้องๆก็อโลฮายอมใส่ไอหัวผลไม้หนักๆก็ใส่หนักๆมากันทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
เออ แล้วก็อยู่จนครบถึงตอนที่ตัดสินจริงๆแต่ถึงจะพลาดรางวัลไปนะคะน้องก็อยู่ร่วมอวยพรพวกเราด้วยนะคะแล้วก็เรียนขอบคุณสื่อมวลชนหลังจากที่ประกาศผลออกมานะคะเดินสายขอบคุณก็หลายรอบนะจริงๆเขามาทีพูบ่อยมาก
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
เราก็มีโอ่กาสได้เจอครั้งสองครั้งแต่ก็ไม่ได้แบบมองเขาแบบคนนี้โหนคนนี้เคนรู้แต่ว่าคนนี้กระต่าย
อืม
เออ
คือจะรู้น้องผู้หญิง
ใช่มี character
ค่ะ
อ่ามี character นะคะ
ฟางเขาฟางเขาฟางเขาสวย
แต่พอเวลาเราได้ดูข่าวดูสัมภาษณ์เขาบ่อยๆอุ้ยบ้านนี้น่าสนใจนะ
ค่ะ
จะบอกว่าตัวจริงเขาหล่อเหอะเอาจริง
เมื่อวาน อ่านะคะเป็นพระเอกอะไรได้สบายเลยอะนะคะเมื่อวานให้ดูบรรยากาศไปแล้วส่วนหนึ่งวันนี้บอกไว้เลยว่าจะให้ดูสัมภาษณ์แบบเต็มๆกันนะคะมากันที่คู่แรกกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็เป็นโหนทราย
อ่าคู่จิ้นนะคะที่บอกแหมคู่นี้จิ้นจิ้นกันจริงเปล่าเอ๊ะมันดูเสร็จตรงเสร็จตาเวลาสัมภาษณ์สัมภาษณ์มีอะไรไหม
พี่อยากจะบอกว่าพี่เป็ดเชิญยิ้มค่ะรบกวนช่วยเอาน้องโหนเนี่ยไปนำเสนอต่อค่ายละครได้ไหมเพราะพี่อยากเห็นเขาเป็นพระเอก
แต่เขาบอกว่ามีข่าวมาแล้วว่าน่าจะได้เป็นพระเอกช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
อ่าเป็นละครที่แบบเป็น
เออ
comedy เป็นแบบใน comedy ก็ได้เพราะว่าเขาก็ตลกมาจากสายตลกร้องพงร้องเพลงเขาก็สามารถทำได้ไงคือหน่วยก้านแล้วหน้าปั้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
น่าจะเป็นพระเอกละครเย็นนะเพราะว่าเหมือนด้วยความที่ละครเย็นจะเป็นละครที่เหมือนสร้างเสียงหัวเราะจะเป็นแนวขำๆดูแบบสบายๆดูไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะ อ่าก็ดีเลยเพราะว่า เอฟ ซี จะได้ดูกันมันไม่ดึกมากไงนะคะแต่ว่าคู่นี้สงสัยซีด้าบอกว่าพี่ตุ๋ยคะมันมีมุมแปลกๆอยู่
ค่ะ
ใช่ต้องไปจับสังเกตดูนะคะห้านาทีกว่าเนี่ยลองดูว่าเขากรีดกันจริงหรือเปล่า
ค่ะ ใส่ตรงสายตาอะไรอย่างเงี้ย
ใครออก ใครออกอาการมากกว่ากันผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่
เออ
อืมหรือว่าพี่แจ็คน่ะ
บางทีเดี๋ยวนี้ผู้ชาย
นะคะชุดแดงไหนตกลงชุดแดงไหนคือฝั่งพี่แจ๊คหรือว่าฝั่งน้องคนนี้
ต้องดู ตรงกลาง
คือแดงเพลิงหรือว่าแดงราย
อ๋อ
เออแดงเพลิงแดง
ค่ะ อัน
เออ
เพลิง
เล็บสีชมพูทั้งคู่เลยนะแสดง
อ่
โอ้
ว่า
า
อ่ะตกลงคนไหนเนี่ยน้องโหน
ซีล่าหยิบมีดมา หยิบหามีดมาพี่จะฆ่าตัวตาย
ปากกาก่อนละกันค่ะเขียนไปก่อนเป็นแบบช่องทาง เป็นรอยปะไปก่อนพี่ตุ้ย
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเอามีดมากรีดทีเดียว
ไม่พี่บอกว่าบอกคนดูทางบ้านแล้วว่าช่วยเรียกต่อไปเรียกตุ๋ย comedian
อ่า
เพราะว่าพี่จะเข้าบ้านนี้แล้ว
อ๋อ นี่นี่ตกลงอยู่บ้านไหนคะเมื่อกี้ได้ข่าวว่าน้องเจมส์น้องเต้ยนะ
คุณชายก็จะอยู่
บางทีบางทีอยู่วังพี่ก็เบื่อ
อ๋อว่าไงอยากออกมาหาความบันเทิงเริงใจกับแบบว่าตลกบ้างอะไรบ้าง
ใช
อ่าเอ
่ โอ้โอ้โอ้ หนักไปแล้วอย่างนี้ไม่ตายดีกว่าดูเขาสวีทกันดีกว่า
ค่ะ
ไปดูกันเต็มๆเลยค่ะ
เลย
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ได้มางานมงคลสมรสระหว่างคู่นี้
อ่า
ชง
ไม่ใช่แค่งานมั่นนะ งานมั่นใจว่าวันนี้เป็นวันปาร์ตี้
ถ้าเป็นงานมั่นเนี่ยสงสัยต้องร้องไห้มาแจงยินดีด้วย
จะไม่ต้องร้องไห้
แซวเล่น
นี่เสียงมันไม่สบาย
นิดนึงเป็นโต๊ดอยู่
วันนี้น่ารักเป็นพิเศษ
หนูอ่ะขอบคุณนะพี่โอ๊ต
พี่แจ็คกะลินเขา
อ้าว
เออมุยเลย
พี่แจ็คน่ารักเป็นพิเศษวันนี้
เหมือนเล่นหนังโป๊ไป แซวเล่นเป็นไงคะวันนี้บรรยากาศมาขอบคุณสื่อมวลชน
วันนี้ครับดีใจมากนะครับต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณ สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก็จะเป็น
ค่ะ
แต่ละมาแต่หลายละสื่อมากมายเลย
ใช่ อืม
แล้วขอบคุณคุณครู
เดี๋ยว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 สีเล็บอหย่างเนาะเนี่ย เป็นอะไรอะคะเล็บ
เป็นอะไรเล็บ
สลับกันทาไง
ทำอะไรมา อะไรนะ
สลับกันทา
ไม่สลับ
โอ้โห
สวยไหม
ทางไม่เป็นไรเล็บหนึ่งกิ้นเล็บหนึ่งยาวคืออะไรอะ
อะไรเนี่ยทายอะไรเนี่ย
เอ๊ะชอบแต่อ่างอ่ะ นิดหน่อยก็เอาเนาะ
อะไร
อ่ะต่อต่อเล็บว่าไปอ่ะแต่อ่างต่อเอ้ยไม่ใช่
แล้วไม่ใช่
ขอบคุณต่อ
ก็ขอบคุณเล็บนะครับ
ไม่ใช่ขอบคุณสื่อ
ขอบคุณ สื่อมวลชนเอเจนซี่
คนที่มาวันนี้มากมายแล้วพวกเราดีใจมากคือ
อ่า
คือซีซั่นหนึ่งจบลงละแต่ก็จะอยู่ในวงการบันเทิงกันยี่สิบคนต่อไปเรื่อยๆแหละฮะ
อ่า
เฮ้ย
ก็จะมีโอ๊ยอะไร
เฮ้ยพี่ทำหนู
อยู่วงการ
อ่ะอ่ะให้ให้โอกาสติดติดให้กันอ่ะติดให้กัน
ทำไมอ่ะ ทับมันหล่น
ติดนี่ไง
ปินปินปิน
นี่คิว
เอ๊ะไม่ใช่หู
ปินปินปิน
ทับมันหล่น โอ้ย
อ้าวใส่เอง
ทับมันหล่นมันไม่อยู่
ถือได้ว่าเป็นการเสียบกันออกทีวีเลย
อ้าวถือ ไม่ใช่เสียบหู
แต่เล่น
วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เสียบฮะ
ไอ้นี่นี่
ของสื่อมวลชนเนาะ
อะไรอ่ะ
เออ
พูดถึงเรื่องอะไรนะพี่
เดี๋ยวโอกาสที่หน้าก็จะมีงานต่างๆไว้ติดตามกันมากมาย
งานต่างๆมากมายเร็วๆนี้ครับพวกเราก็จะมีละครการมีอะไรมากมายแต่ตอนนี้ที่วนเวียนกันอยู่คือโรงระบำจำอวดทุกวันที่ช่องเจ็ด
สลับสับเปลี่ยนกันไป
สับสับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ละคนก็ไปหนังไปละคร
เออ
ไปแล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมรับน้องละซีซั่นสอง
ค่ะ
ค่ะแต่แฟนคลับสองคนนี้อยากเห็นผลงานด้วยกันนะคะจะมีโอกาสไหมคะ
ค่ะ ก็
มีฮะเดี๋ยวมี
ถ่ายปกดิ
ถ่ายปกหนังสือ
เฮ้
อ๋อฮันนีมูนคู่รัก
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นพี่ แจ็คแซวหยิกพุงดีเนี่ย
อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวอาจจะมีถ่ายนิตยสารเนี่ย
ใช่นิตยสารครับแน่นอน
ฝากเลยฝากเลย
ครับ
นิตยสารอะไร
ขวัญเรือน
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ ใช่ งงทำไม
ขวัญเรือนนะครับนิตยสาร่ใช่ไหม
ใช อ้าวแล้วใช่ปะ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
ใช่
หนูว่านิตยสารขวัญใจ
นิตยสารขวัญเรือน อืม
อะไรอ่ะคู่นี้
นิตยสาร
นี่ เขาจะบอกแล้วกันก็บอกเลยเขาจะได้ลาไปหาได้
ไม่เป็นไรอะ อะไรอะทำอะไรอะ
นี่มองหน้าหนูนึกว่าคำไง
อะไรอ่ะ
เอ้า
น่ะ
คุณผู้ชมคะเกิดอะไรเกิดขึ้น
อะไรหยิกอะไรแล้ว
เอาเป็นว่าเขินไหมเวลาแบบคนแฟนคลับเชียร์เพื่อนๆแบบยุยงส่งเสริมให้คู่กัน
สายไฟเป็นไง
ทำไมต้องหนูก่อนพี่ก็ตอบก่อนดิ ทำไม
ก็ดีใจครับที่รักพวกเราสองคนและอยากให้รักนานๆนะจ๊ะ
เขาถามว่าเขินหรือเปล่าไม่ต้องขอบคุณเขินทำไม
เขิน ก็มีคนแซวไงฮะคนแซวมันก็เขินเป็นธรรมดา
อ๋อแล้วพี่ไม่คิดแล้วพี่จะเขินทำไม
ก็ไม่ได้คิดไง
อ้าวอะไรผ่านวะ
อะไรไป
เคน เคน ก็คือสรุปก็เป็นคู่จิ้นเลยเนาะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ค่ะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ก็ ไม่หรอกพี่พี่น้องแหละ
อะไรอ่ะ
พี่น้องกัน
เฮ้ยอะไรอ๋อเนอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ เขาไปเล่นที่อื่นเลยบ้า
ดูน่ารักเนาะ
โอ้
เอออ่ะสรุปก็ฝากแฟนๆขอบคุณแฟนๆด้วยละกันที่แบบสนับสนุนแล้วก็เนี่ยแหละทำให้เรามีได้
ขอบคุณที่สนุนสนับนะฮะ
สนับสนุน
ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อยากให้สนับสนุนต่อไปเรื่อยๆรักต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็อยากให้ติดตามผลงานของพวกเราสองคนและก็อยากให้รักและส่ง
พูดชัดๆรัก
รัก
และ
และ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางทีวีพูทุกทุกวันนะคะ
แน่แทง ทำไมต้องอารมณ์นิดนึง ทำไมต้องพูดติดเลน
เนี่ยพี่ชอบแกล้งคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้คิด
น่ะ คิดแล้ว ก็อยากให้อะไร
เอาเลย
ก็อยากให้รักและคอยสนับสนุนพวกเราสองคนตลอดไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่งเมื่อไหร่อย่าลืมบอกนะคะ
ค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้นะฮะจะ
จริงเหรอ
แล้วเราเล่นเราเล่น
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ผมเป็นอะไรของผมไม่รู้
และและและที่อะไรนะได้เงินรางวัลเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ย
เท่าไหร่นะ
สองแสน
เอามาขอหนู
ฮะ
เอามาขอหนู
อะไร
อ่ะ อ่ะ
ทีวีพูเนี่ย
เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันดิฉันงงละ
โอ้
อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเด็กลิง
ขอบคุณค่ะ
คนดูทางบ้านงงไหมคะสรุปว่าเขามาอะไรยังไงเขาจีบกันแล้วก็บางทีพอนึกได้เขาก็ทำเป็นไม่จีบกันแต่พอนั้นก็มีเขินอายเขินด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
อืม ค่ะ
ใครออก
ตามภาษาสายตานักข่าวว่าต้องบอกว่ามันมีอะไรอ่ะ
อ่า
มันต้องมีอะไรมากกว่าเพื่อนอ่ะ
ต้องถามพี่แจ๊ค
ค่ะมันดูไม่ปกติไงมันดูไม่ใช่แบบว่าเป็นเพื่อนร่วมบ้านธรรมดามันต้องมีอะไรที่มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน
อืม ค่ะ ใช่ อืม อย่างหรือว่ายังไม่บอก
อ่านะคะอ่ะพี่ทำใจอยู่แล้วนะมาไปที่นิ่มกันบ้างดีกว่าน้องข้าวฟ่างน้องอุ่นแล้วก็น้องเคนใช่ไหมคะจัดไปเซตนี้กันบ้างดีกว่านะคะดูซิว่าบ้านนี้เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะ
เราจะชอบแบบดูหน้าเขาอะบางทีไม่รู้นะว่าน้องสัมภาษณ์หรืออะไรตอบอะไรไปบ้างแล้ว
อ่าอ่ะอันนี้ก็ฟ้าง
ค่ะ
ข้าวฟ่างนะเออผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่
เขาคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
หรือข้าวฟ่างผู้หญิง
ใช่
ใช่นี่ก็พยักหน้าตลอดเวนะคะ
ใช่อย่างเดียวนะ
เออคู่นี้เป็นคู่กิ๊กกันอีกเหรอ
ไม่ใช่อีกคนนึงเดี๋ยวอีกคนนึงจะเดินเข้ามา
ใช่ แล้วตกลงใครกิ๊กไก่นะมันมีหลายคนนะ
อ่า อ่า
อ๋อ
เอาใส่เคนกับกระต่ายนี่น่ะเนาะ
อ๋อ
เออแล้วเคนมายุ่งอะไรกับข้าวฟ่าง
เพราะเคนไปทำบุญกับกระต่ายหรือว่าเคนจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนหรือ
เออ นั่นน่ะ
เออ
จะยังไง
สิ
หรือว่าเข้าฟังจะกับอุ่น
เออนะคะ
เออ หรือถ้าไปไม่ถูกมาทีวีพูหาพี่นะได้สบศบกันไปเอาปะ
เอาเป็นว่าอย่าทำให้พวกเราเพ้อฝันนะคะไปฟังกันดีกว่าว่าตกลงเป็นยังไงใครกิ๊กกันนะคะนี่เห็นไหมเขาเริ่มจัดให้ละมุม
ค่ะ อ่าให้ผู้หญิงตรงกลางเลยนะ
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันทั้งสองคนเลย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คือจริงๆมาตามคำเรียกร้องแฟนคลับ request มาเลย
request
Request ค่ะ
ค่ะนะคะว่าให้สัมภาษณ์คู่กันหลังจากที่วันนั้นสัมภาษณ์ไปเขินไป
ฮะไม่ได้เขินไม่ได้เขินเลยจริงๆธรรมดาไม่ได้เขิน เมื่อกี้ที่ผ่านไปคือเคนฮาเซกาวะนะครับเพื่อนผมเองได้อันดับสองเพื่อรับรางวัลไป
ค่ะ ใช่
ไปครับผมผ่านไปอีกแล้วฮะ
ฮะ
เออ
ว่ามายืนด้วยกันเลยดีกว่านะครับผม
อะไรนะ
ไม่เอออ่ะก็สามคนรักสามเศร้าไหมคะอ่ะ
พี่เขาถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ที่สอง
อ๋อก็รู้สึกไดจี
ดีใจ
ครับผมถ้าใครจะไปเสียใจล่ะเนาะเวลาได้รางวัลนะ
เออ ใช่ใช่ครับผม
เออ
มันเป็นสองคู่จิ้นน่ะเอออ่ะตัวเองคนกลางว่าไงบ้าง
สองคู่จิ้นสองคู่จิ้นต้องสองคู่สิฮะ
คือเหมือนนี่ก็จิ้นนี่ก็จิ้นน่ะเอออ่ะ
ค่ะ
ค่ะฟังว่าไงบ้างสนิทกับใครมากกว่ากันคะ
ก็จริงๆเราเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันทั้งสองคนเลยก็สนิทตบหัวได้หมดเลยตบ
เออ
อุ้ยอุ้ย
ด้านเดียวก็พอ
จริงค่ะจริง
ต่อหน้ากล้องก็อย่างนี้แหละฮะแต่พอรับหลังก็อีกแบบหนึ่ง
เออ
ก็คือกระทืบเลย
เพื่อนกันค่ะมันจะมีคนถามเยอะมากว่ายังไงเคนหรือว่าอุ่นจริงแล้วเพื่อน
ก็ทั้งอุ่นเคนเลย
อุ้ย
ใช่
ค่ะแต่อุ่นดูฟูๆนะคะไม่น่า
อ๋อฟูอยู่แล้วฮะมันเป็นทรงผมของผมครับผมอืมครับผม
แต่ทำไมเวลาอยู่ด้วยกันเขินนะคะ
ผมไม่ได้เขินนี่
พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ผมอยู่กับเคนผมก็เขินผมมันเป็นบุคลิกครับผม
คิดอะไรอยู่
คิดถึงพี่อะแหละ
เฮ้ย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 
ไง
นอกไป
อะไรเนี่ยโอ้
ไม่สวยเลย
ทำไมเอามามามาหนึ่ง
พี่พี่เชษฐ์คะ
พี่ชายพี่ชาย
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรมาตัดเดี๋ยวเขาต้องเออ
ชอบอ่ะเอออะไรก็เกิดขึ้นได้กับคอมมิเดียนอ่ะสรุปก็คือว่า
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันหมด
ค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะ
เฮ้ย
เนี่ยฟังดารามาไงเขาพูดงี้
อ๋อแล้ว
อันนี้
พูดตามไง
พอปล่อยให้เป็นของเวลาแล้วอีกหน่อยเป็นยังไง
ก็งั้นแหละ
อ่า
เขาทำการบ้านมาแล้วครับเขาเตรียมคำตอบมาแล้ว
เออ
เฮ้ย
อืม
แซวเล่น
ใช่
ค่ะ
แต่บางทีก็ถ้า ลมใช่ไหม
เดี๋ยวยังไม่ทันเห็นแล้ว
ทุกทุกคนจะไม่มองกล้องอะสังเกตจะมองไปที่พี่เขาคนเดียวเลยนะ
เออหน้า
เนี่ยตาไอพี่ก็มอง
หน้าหันไปทางนี้สายตาลงไป
คือว่าบางทีก็จะมีข่าวแนวว่าเออฟ่างแบบว่าเจ้าเสน่ห์อะไรเงี้ยเออรู้สึกไงบ้างแบบเหมือนสองใจเลือกไม่ได้อะไรอย่างงี้เออ
อืม ก็ ก็อย่างที่บอกทำไมพี่คือมันต้องอยู่ต่ำๆใช่ไหมหรืออ๋ออ๋อ แล้วเพื่อนอะไม่รู้จะพูดอะไรก็มันเพื่อนกันอะ
ค่ะลำบากใจไหมคะบางที
ไม่ลำบากใจค่ะ
เดี๋ยว ดูตรงนี้ดีกว่า
มันจะมองอะไร
ฮะออกจากย้ายที่ยืน
ก็เป็นเพื่อนกันหมดเลย
เพื่อนค่ะ ตอนนี้
เนาะอนาคตไม่รู้
มันยังไม่รู้ค่ะ
แล้วจะกระซิบอะไรอ่ะ
โอเค
อ่ะอ่ะสรุปนี้
ไอ้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
จิ้นกันเอง
ครับ
ผมว่า
ก็ตะกี้มีลักกี้
จิ้นจิ้นกันมาตั้งนานแล้วกับเคนอ่ะ
แล้วไงต่อคะ
จิ้นถึงขั้นจิ้มกันไปแล้วด้วย
จริงเหรอแล้วเป็นไงคะแซ่บไหม
โอ้โห
แซ่บไหม
แปดศูนย์อ่ะ
เล่นวินนิ่งกัน
อ๋อ
ที่จิ้มกันก็คือหมายถึงว่าเล่นเกมกันพี่อืม ครับ
พี่แจ๊คบอกเบื่อพี่สอง
พี่แจ็คบอกว่า
ฮะ
ไม่ได้อะไรที่ต้องการสัมภาษณ์เลย
เลิกยายังคะ
ก็ตอนนี้นะฮะเลิกแล้วครับแต่จะกลับไปเสพต่อ เพิ่งเพิ่งทุบกีตาร์เล่นไป
พอดีมีมุก
อะไรฮะ
พวกยาเนี่ยผมไม่ยุ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นไพ่ป๊อกไพ่โปไฮโลลูกเต๋ากระท่อมน้ำขาวกัญชายาฮิปฟินเฮโรอีนทินเนอร์ผมไม่เคย
ไม่เคยยุ่ง
ไม่เคยหยุด ไม่เคยหยุดที่จะแจ้งเบาะแสเขา
อ๋อเป็นอย่างนั้นไปคุณเคนเออ
พอดีเข้าเข้าตัดยาก็เลยเล่นซะหน่อย
อ่าแต่ท้ายที่สุดก็ฝากขอบคุณแฟนๆที่แบบเชียร์เราไม่ว่าจะจิ้นยังไงก็อยากให้เชียร์ผลงานเนาะ
ครับผมก็
อยากขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเราทั้งสามคนไม่ว่าจะจิ้นใครไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาดีกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันตั้งใจทำงานดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอ่ะฝากติดตามงานเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ ฝากติดตามผลงานพวกเรานะฮะทั้งยี่สิบคนเลยนะครับก็จะมีโรงระบำจำอวดนะครับแล้วก็จะมีงานหนังงานละครอะไรตามมาเต็มไปหมดได้เห็นพวกเราไม่ขาดไม่คลาดสายตาแน่นอนใช่ไหมครับคุณเคน
ครับผมก็จะมีเรื่อยๆฮะก็อยู่ ผมก็ต้องอ้อน ผมก็ต้องขออ้อนวอนผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยให้ งานพวกเราด้วยนะครับ
เกณฑ์เกณฑ์ไปขี้ อย่างนี้ผมจะบอกให้นะฮะผมนี่จริงๆเนี่ยทำงานเกี่ยวกับวงการการบินไปแล้วตอนนี้
เฮ้ย
เป็นนักบินเหรอ
ขายว่าวอยู่หน้าซอย เพื่อนเพื่อนผมครับคุณเคนนี่ทำงานเกี่ยวกับวงการหนังไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับผม
เป็นพระเอกเหรอ
ไลฟ์แผ่นผีขายอยู่พารากอน
เป็นช่างไฟไอ้บอกเป็นดารา เพื่อนผมเหมือนกันเจอตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้เขาโตมาเขาทำงานเกี่ยวกับแสงสีแล้ว
ไอ้ยาเป็นดารา
เป็นช่างแบกไฟ
เราก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ
เพราะผมคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเนี้ยฮะ
พี่พี่แจ็คกะลีนพี่แจ็คกะลีนเขาอยากลาแล้ว
บ้าเขาชื่อฟอร์มาลีน
หนูหนูก็อสังหาริมทรัพย์
เฮ้ย
ทำอสังหาริมทรัพย์อ่ะ
ขายบ้านขายที่ดิน
คือขายศาลพระภูมิ
เออ
อะไรปะได้ปะ
โอ้โหงั้นผมว่า
ได้ไหมคะ
ผมก็ทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่ครับ
ขายเพชรขายพลอย
ทับทิมกรอบโอ้โหรู้มุกซะด้วย
จริงๆผมจะบอกให้ที่แถวเนี้ยนะครับเพชรบุรีตัดไหมอโศกเนี่ยที่บ้านผมขายที่อยู่ตลอดเลย
โอ้โหขายที่ดิน
ที่ตัดเล็บ
โอ้โหสงสัยอยู่ตามตลาดนะ
ลามไปแล้วนะ
ไอ้จริงๆมันเข้ามาเรื่องนี้ได้ไง
ฮะ
ไม่อยาก
เอาต่อไหมฮะต่อไหมฮะเออ
พี่เขาจะขอบคุณแล้วเนี่ยดูดิ
หนูเรายังไม่อยากไปเราก็เล่นไปก็ให้พี่เขายืนรอเราสิพี่เขาเป็น
โอ้โห
ทุกทุกวันนี้ผมทำงานเนี่ย
เฮ้ย
ค่ะ
มีแต่คนมองแล้วโบกไม้โบกมือให้ตลอดเลย
โหชอบมากเลยอุล The Comedian
ขายพวงมาลัยอยู่กลางสี่แยก
โอ้โหเว้ย
ลามไปแล้ว
มีขอบคุณไหมอ่าวันนั้นผมไปเดอะมอลล์มาเดอะมอลล์
เอาต่อไหมต่อไหม พี่แจ็คกะลีนอยากกลับบ้านแล้ว
ให้เขาให้เขารอเขารอได้
ไปไปร้านข้าวมีคนทักเลย
เฮ้ยนี่เคน The Comedian เหรอ
โอ้ยสั่งอะไรดีคะ
อันนี้ก็ไปตลาดก็มีคนทักอ่ะ
เห็นบ้า
เฮ้ยอะไรขายปลาช่อนอะไรอะขายปลาช่อนอะไรอะ
เขาบ้างสี่สิบเก้า
ขโมยพูดแล้ว
ลามไปแล้วนะ
เอาลาไปไหน
ไปแล้วฮะ
อะไรอะไร อเอาไปไปแล้วเหรอไม่ไม่ไปได้ไหมอะ
พี่มาต่อมุกกับพวกผมได้นะ
ไม่แกล้งพี่เขาเราไปแล้ว
โอเคไปดีกว่า
ครับผมบ๊ายบาย
ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับพวกเราเลย เจอกันนะครับ
เข้ามาเร็ว
เคนกับไนกี้เขาก็ยังมีอยู่รออยู่นะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเสียชีวิตไปมากกว่านี้
เออเผื่อเราจะมีลุ้นไหม
เดี๋ยวจัดจัดไปค่อยๆตายทีละคน
เออกิ๊กกันเหรอคะ
เอ้ย
ไม่ใช่กิ๊กกันได้ไงอ่ะ
เพลงกับกระต่ายไม่ใช่หรอ
เออนะคะ เป็นว่าน้องกระต่ายไม่ว่างไงก็เลยให้ควงคู่กันมาก่อนนะคะแต่จังหวะที่สัมภาษณ์ทำไมชะเง้อชะแงะแรหาขนาดนั้น
ค่ะ คุณไม่ต้องหาเขาก็ได้เดี๋ยวออกสื่อเดี๋ยวเป็นข่าว
เออนะคะ
ตายแล้วหนึ่ง
คนอื่นเนี่ยนะคะเขาก็แบบเล่นมุกโชว์ไป ใช่ไหมของตัวเองสองคนมาอย่างนี้จะเต็มเหมือนกลุ่มเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า
ค่ะ
โอ๊ย
สวัสดีค่ะดีใจมากได้เจอเคนกับกระต่ายใช่ไหม
สวัสดีค่ะเนื้อกระต่ายแล้วเต้ตอน
แน็กกี้กระต่ายไปไหนอะกระต่ายไปแล้ว
กระต่ายไปไหนอะกระต่ายอยู่ไหน
สงสัยรีบไปงานต่อหรือเปล่า ช่วงนี้เขาฮอต
เขารีบไปกินแมลงต่อครับ
ส่วนพี่แน็กกี้ก็ฮอตนะนี่ค่ะบอกว่าบ้านรวย
รวยอะไรรวยพระสิครับ พระเยอะ
องค์หนึ่งไม่รู้เท่าไหร่
เฮ้ยแล้วเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน
แต่คู่นี้หน้าตาเหมือนกันนะ
ใช่ครับเราเป็นคู่เกย์นะครับ
เฮ้ย ผิวเฉียด
จริง
ก็คือจริงๆชอบดูเล่นแรงๆแต่จริงๆพอรับหลังก็จะแบบเอ้ยแน็กกี้ เอ้ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยง เลี้ยงข้าวไอ้บ้า
เดี๋ยวพูดถึงวันนี้ก่อนมาขอบคุณสื่อมวลชนมาเลี้ยงเราอะไรเป็นไงบ้างคะมาเจอ
โอ้ก็สนุกมากครับเล่นดนตรีร้องเล่นเต้นตลก
ใช่ครับ
ใช่
สนุกมากจริงๆครับโอ้โหเป็นงานที่จัดขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณคุณครูขอบคุณทุกคนซาบซึ้งมากครับตอนร้องเพลงธีมจะร้องไห้เลย
ทำไมฮะ
คุณเคงคุณเหยียบเท้าผมกันตอนนั้นจะร้อง
ไม่ใช่ตอนนี้เหรอผมก็ยกเท้าทำไม
แต่ซึ้งครับบอกว่าเป็นงานที่แบบว่าเหมือนจบซีซั่นหนึ่งแล้วครับเหมือนแบบ
เหมือนจบการศึกษาเนาะ
ใช่ครับใจหายเหมือนกันแต่ก็ยังไงเราก็ยังจะโลดแล่นอยู่ในวงการแล้วก็ยังจะขับมอเตอร์ไซค์แว้นอยู่แถวช่องนู้นช่องนี้ครับ
ใช่รถแล่นอย่างนั้นหมายถึงว่าใช้ชีวิตดำรงอยู่ในวงการ
โอเค
ก็จะมีงานมาให้ติดตามกันต่อไปเนาะ
ครับผม
อยู่ที่ผู้ใหญ่หลายๆช่องฮะ
ครับแต่ที่แน่ๆผมคิดถึงพี่มากเลยพี่เชื่อไหมพี่มาช้ามากอ่ะ
เขารถติดจริง
มาแบบแบบว่ามาแล้วผมทำให้ผมคิดถึงเนี่ยผมนั่งเศร้ามากเลยเนี่ยโหแต่งตัวแม่คุณเนี่ย
แล้วเมื่อกี้บอกเจ็บตาเป็นไรนะฮะ
ๆเป็น
เออ อ่ะเราเราสองคนทางเดียวกัน
ทางอะไรคะได้ข่าวว่าบ้านได้ติดตามที่นี่หมอจีเขาบอกบ้านจริงๆแล้วบ้านแน็กกี้แบบร่ำรวยมีตังค์
ก็ไม่ได้ร่ำรวยครับก็คือเราปานกลางปกติครับเราหาซื้อเองเราทำเองครับ ผมผมไม่ได้แบบรวยมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่คือเรามาหาเองตั้งแต่ตอนสมัย
สู้ชีวิตบ้าง
แต่นี่เขาเก่งมากเลยนะอายุสิบสามคือเขาเล่นลิเกจนซื้อบ้านให้พ่อแม่อยู่บ้านหลังนั้นนะฮะ
จริง
แต่สมัยคุณเคอายุสิบสามนี่ครับ
ทำอะไรคะ
ตัดหัวประกัดเล่นครับ
โอ้โห
ไอ้ตอนนั้นอายุอะไหรอะ
อายุน้อยกว่าสิบสาม
เออตอน
สิบสามโตไป
ตอนนี้คนดีแล้ว
เอาตอนนี้คนดีแล้ว
ก็พอมีฐานะเนาะว่ากันไปที่บ้าน
ก็ปกติครับถือว่าชีวิตผมติดดินดีกว่า
เออ
ผมคนติดดินครับ
ค่ะ
ผมจะเหมือนต้นข้าวครับไม่ว่ามันจะโตยังไงก็จะงงลงดินตลอด
เฮ้ยมันพูดแบบนี้เฟี้ยวๆหน่อย
เอ้ยยังไงยังไง
เราต้องทำตัวเป็นต้นข้าว
ยังไงเพื่อน
ก็คือต้นข้าวเนี่ยมันโตขึ้นมาจากดิน
อ่า
แล้วไม่ว่ามันจะโตแค่ไหนเนี่ยมันจะโค้งหาดินตลอดเวลา
อ๋อแต่ทำไมมันเห็นต้นข้าวมันอย่างเงี้ย
เออ อันนั้นมันเชิดอันนั้นยิงนี่บางตัวก็ยิง
พี่เก่งก็มีแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ใครครับ
จะถามว่าสองคนนี้มีแฟนยัง
เราแย่งกันอยู่ไง
อ๋อ ใครวะ
ไม่ต้องเอาเลยมุกเนี้ย
กระต่ายไงกระต่าย
ออกกระต่าย
กำลังเป็นข่าวอยู่
กระต่ายอ่ะ
ตายอะไร
ข่าวอยู่
กระต่ายไปแล้วอ่ะ
กระต่าย
แฟนเฟิร์นมีที่ไหนไม่มี
เออ
ผมโสดสวัสดอยู่
สวัสดยอดเลย
รวดเพี้ย
แล้วกระต่ายอ่ะ
ก็ตายอันนั้นแค่
เอาจริงเพื่อนเราก็คุยกันอยู่ไอ้ไก่
เอาจริงๆเลยนะ
จดหมายอะไรไอ้จดหมาย
อ่าจดหมาย ไอ้จริงๆแล้วกระต่ายเนี่ยเป็นคนโสด ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนเขาก็โสด
เออ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวเขาก็โสด
เออ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนเขาก็โสด
ทำไมถึงโสด
แต่ผมมันไม่ได้อยู่ที่หน้าร้อนหน้าฝนหรอกอยู่ที่หน้ามันนะ
เมาอ่ะโอ้ยแกแต่ล่าสุดกระต่ายก็มีข่าวกับซุปตาอยู่
เฮ้ยใครครับ
พี่ฟุกเกิกพลไง
เฮ้ย
กระต่าย
ตกใจอะไร
คอนโด
คนคนละกระต่ายเปล่า
กระต่ายไหนคนละต่าย
อันนั้นกระต่ายแม็กซิม
อ๋อไม่ผมก็ว่าพี่อะไรเขาคง
พี่แจ็คกะลิน วันนี้พี่แต่งตัวแบบผมซีดอ่ะ
โอ้โหทำไมเซ็กซี่มาก
อะ
ว่าเรียบร้อยออกนี่
ซีด
พากูโต๊ะกูโต๊ะ เบาๆคิดถึงไงก็เลยมาจริงๆตอนแรกว่าจะเลี้ยวกลับแล้วก็เลยมาก่อน
คิดถึงพวกผมไหมเอาจริงคิดถึงพวกผมไหม โอ้ดีมากเลยนะขอหอมทีได้ไหม
เจอนิดนึงก็ยัง เป็นเด็กเล็กอยู่ฝากแฟนๆติดตามผลงานกันเลยค่ะ
ครับอ่ะคุณเคน
ตอนนี้มีอะไรตอนนี้ก็มีโรงระบำจำอวดครับทุกๆคนจะหมุนเวียนกันอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็จะมีตัวประจำหลายตัวครับแล้วก็ยังจะมี เอ่ออะไรนะเขาเรียก
ก่อนบ่าย
ก่อนบ่ายก็จะเป็นอีกหน่อยหมุนเวียนกันในนั้นแล้วครับทุกคนทุกคนแน่นอนและยังมีหนังละครอะไรรออยู่พวกเราอยู่ครับตอนนี้
ครับผมก็ฝากฝากติดตามผลงานครับไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ซอกไหนหลืบไหนของที่ไหนนะครับขอให้ช่วยกันสนับสนุนพวกเรานะครับผมแล้วพวกเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขสุดยอดเลยครับ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายเป็นลิเกนิดนึงได้ไหมคะ
ขอกราบขอบคุณอามาดีเลยดีลำเลยลำเลยลำเลย
อ่าลำเลยลำเลย
ลำเลย ขอกราบขอบคุณทุกท่าน
อะไรมันต้องแบบมันต้องแบบอย่างนี้สิเออ
ที่นี่
ลิเก
อ๋อลิเก
ที่มีรายการทีวีพู
อันนี้คือ
สนับสนุนเชิดชู ให้พวกเราดูสักคน บ้านของใคร ว่างๆเอามันไปค้างสักคนไปบ้า มึงมาลำอะไรไป
ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะ
ขอบคุณครับ
มากครับผม